สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้มานำเสนอกันนะคันนี้เป็นตู้ขับ4ครับแท้โรงงานนะครับมีเกียร์โลให้ด้วยนะครับ นี่หนึ่งเดียวในไทยเลยนะครับจากค่ายของคุณแชมป์นะครับนะพระราม2นะครับคันนี้ Toyota Townace นะครับนะ CR30 ครับ 4x4 เป็นรถปี 1993 นะครับ ไมล์วิ่งไปที่ 120,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้นะทะเบียนแท้ด้วยครับเป็นรถ นำเข้าทั้งคันนะครับจดทะเบียนแบบ32ครับนะไม่ใช่รถจดประกอบนะครับ มีใครอยากได้รถแนวนี้นะรถตู้ขับ4นี่ถือว่าหายากมากเลยนะครับ นำเข้ามาทางการทูตนะครับญี่ปุ่นไทยนะครับ จดรถนั่ง8ที่นั่งครับคันนี้เสียสรรพสามิตครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะรวมค่าจดทะเบียนสรรพสามิต 300,000 บาทนะครับนะ เครื่องก็เป็นตัว 2C ครับเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีนะครับดีเซลนะครับคันนี้5เกียร์ครับ เป็นเกียร์ manual นะครับนะ ระบบ 4x4 นี่เป็นแบบไฟฟ้านะครับ กดปุ่มเพื่อเข้า 4H นะครับนะ ดึงคันเกียร์เพื่อเข้า 4L นะครับคันนี้ก็เป็นระบบของเขานะครับนะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ฟรีล็อกหน้านะครับแท้ติดรถเลยนะ ระบบแอร์นี่ทำใหม่หมดทั้งระบบครับแอร์ใหม่นะครับตู้ใหม่หน้าหลังเลยครับ แผงคอยร้อนพัดลมนี่ สายทั้งหมดนะ ยางก็เป็น MT ครับเบิกใหม่นะครับจากไต้หวันนะไซส์นี้ถือว่าหายากมากนะครับ20570 R15 นะครับคันนี้เป็นล้อแท้ด้วยครับขอบ15ครับหายากมาก กันชนหน้าหลังนี้สั่งทำนะครับนะด้านหลังนี่มีชุดลากด้วยครับนะ เอาไว้ลากเทรลเลอร์นะครับคันนี้ วินหน้าก็ ราคาติดมาที่ 12,000 บาทนะครับเป็นของใหม่เลยนะยังไม่เคยใช้ครับ แล้วก็มีบันไดหลังอลูมิเนียมด้วยนะครับนะแหลกหลังคา นี่พร้อมเลยครับสายลุยใครชอบก็ลอง ติดต่อเข้าไปดูแล้วกันนะรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ของเหลวนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับนะ ชุดสายพาน timing และลูกรอกนี่คือทำให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ หม้อน้ำใหม่ครับ ภายในนี่ถือว่าสวยนะครับไม่มีแตกหักครับ ก็คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 500,000 บาทนะครับนะขายเงินสดนะครับเจ้าของ ลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ ใครสนใจเป็นสายแคมปิ้งครับอยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะ ออกทริปต่างจังหวัดนี่ถือว่าสุดจริงๆครับคันนี้นะของค่ายคุณแชมป์นี่รับรองได้ครับนะแต่ละคันนี่ถือว่าเจ๋งๆทั้งนั้นนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ สามารถเข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับโดยตรงเลยนะครับกับคุณแชมป์นะครับ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ